นิพพานัสสะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
ขอผลแห่งบุญนี้
ขอผลแห่งบุญนี้
จงเป็นพลวะปัจจัย
จงเป็นพลวะปัจจัย
เป็นนิสัยตามส่ง
เป็นนิสัยตามส่ง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
มีความสุขกายสุขใจ
มีความสุขกายสุขใจ
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ด้วยมนุษย์สมบัติ
ในด้วยมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
พระนิพพานสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้ปฏิบัติธรรม
ได้ปฏิบัติธรรม
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
พ้นจากความทุกข์
พ้นจากความทุกข์
ในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ด้วยเทอญ
ด้วยเถิ
อิทังโน
ดอิทังโน
ปุญญาภาคัง
ปุญญภาคัง
สัพพสัตตานังเทมิ
สัพพสัตตานังเทมิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่ส่วนบุญ
ขอแผ่ส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่ได้ร่วมกัน
ที่ได้ร่วมกัน
ได้บำเพ็ญมานี้
ได้บำเพ็ญมานี้
น้อมถวาย
น้อมถวาย
เป็นพระราชกุศล
เป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ 9 และบูรพมหากษัตริย์
รัชกาลที่ 9และบูรพมหากษัตริย์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
และขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
และขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ถวายสมเด็จพระสังฆราช
ถวายสมเด็จพระสังฆราช
ผู้เป็นพระประมุขของพระพุทธศาสนา
ผู้เป็นพระประมุขของพระพุทธศาสนา
และขอแผ่เมตตาจิต
และขอแผ่เมตตาจิต
ให้แก่คณะรัฐบาล
คณะรัฐบาล
ข้าราชการ
ข้าราชการ
ผู้บริหารประเทศเป็นต้น
ผู้บริหารประเทศเป็นต้น
ขอแผ่ส่วนบุญกุศลนี้
ขอแผ่ส่วนบุญกุศลนี้
ให้แก่ปิยชน
ให้แก่วีรชน
คนผู้เป็นที่รักทั้งหลาย
ท่านผู้เป็นที่รักทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายเป็นต้น
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายเป็นต้น เสด็จพ่อองค์เพชรท่านเทวดากายเพชร
และขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
และขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกศาสนาและทุกภาษา
ทุกศาสนาและทุกภาษา
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
ปุญญภาคิโนโหนตุ
ปุญญาภาคิโนโหตุ
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกุศล
จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกุศล
ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกตนทุกคนเทิน
ทุกตนทุกคนเทิน
สา
สาธุ
ธ
สาธุ
สา ธุ
สา
สา
ธ
ธุ เอาไหุว้พระ